มาพบกับช่องออมตัง Channel วันนี้จะมาแกะสุ่มและสุ่ม
สุ่ม กล่องสุ่มโทรศัพท์และ เกตเกตเกต
เค้ก โทรศัพท์
ก่อนที่จะไปเรามีอันนี้มานำเหนอ
มานำเหนือ
จ้า ที่จริงมีสิบนิ้วอันนี้ก็ของฉัน
ฉันอยู
แต่ว่าส่ตางค์มันทำหาย เดี๋ยวขอใส่ข้างนี้แล้วกันขนาดใส่ข้างนี้
แต่ข้างนี้
อย่าเบียดฉันสิ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 เออ เออ อะ โชวิ่ง ว้าย อ๋อทำไมอันนั้นดูใส่ดีจัง ของฉันน่ะฉันเปลี่ยนได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ได้ของฉัน
ฉันจะใส่อันนี้เออ มาแกะสุ่มและสุ่มกันนะคะ มาดูกัน
ยาของฉันฉันจะเคาะ
มาดูกันว่าเราจะได้สีอะไรนะคะ เป็นเลย
อย่าบิด อยากได้สีดำสีม่วงอยากได้โคโรมิ
หนูอยากได้
อยากได้สีดำสีกว่าสีม่วง
สีชมพูกับสีม่วง
ก็เดี๋ยวชี้ให้ดูหน่อยสิ
อยากได้สี
ได้สีนี้กับสีม่วงอยากได้สองสีนี้
ชมพูกับสี
เอาสีไหนก็ได้เอาสีม่วงกับสีดำแล้วก็สีน้ำเงินละกัน
ฟ้า แป๊บนึงนะเปลี่ยนหูก่อน
มาแกะจากตูดกันเลย น่าจะมี
มันจะแกะหัว แกะหัวกัน
แกะจากหัว
แกะง่ายมาก
ไม่ง่ายนะ
อ้าวแล้วที่สุดตัวตัดอะไร
ไปเอามา อยู่ไหน ไปหามา งั้นฉันก็จะมา เก็บก่อน
เชียร์เก่ง
ของยังเอามาเมื่อวานน่ะ ว้ายมันเป็นนี่ยังดอกห้วย โอเคแกะได้แล้ว ของสตางค์ก็จะมีสองจุ่ม
อาจจะแบบเอง
ไม่ใช้ด้วยกัน ของสตางค์มีอันนี้ด้วยอะ
อุปกรณ์ซ่อม
แต่ของเราไม่มี
มาแกะ รอพี่ก่อนนะคะ แล้วก็จะมารีวิวอันนี้ของพี่ของเรามันทำหายเพราะว่าแม่เอาไปทิ้ง แล้วก็เลยต้อง ใส่ของพี่มาแทน
โอเค มาแล้ว
เข้ามาแล้ว
ของเราก็จะมีอะไรบ้าง
มีอุปกรณ์ซ่อม ต่อไปก็มี สุ่ม โทรศัพท์ที่พังมาแล้วนะคะ ต่อไป
ถ้ามันพังแล้วซื้อมาทำไม
ก็สุ่มเค้กโทรศัพท์
เฮ้ยสตังค์ทำก่อนดีกว่าเพราะของตังน่าจะเยอะ
มาแกะโทรศัพท์กัน
ขอแกะด้วยโทรศัพท์
แกะให้หน่อย
อันนี้น่าจะเป็นโทร
มันรูปร่างเหมือนกันนั่นแหละ
เคสฉัน ทำไมเคสฉันแบนจังอ่ะ น่าจะอันนั้นน่าจะเคสอันนี้น่าจะโทรศัพท์ อันนี้โทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ
สุ่มโทรศัพท์
อ๋ออันนั้นเคส
ทำไมแกะไม่ได้ แกะให้หน่อย
แกะเอง
แกะให้หน่อยแกะได้สีขาว แกะให้หน่อย
ได้สีขาวสตังค์มันได้สี
อยากได้สีชมพูมากเลย
ชมพู
อุ๊ย เฮ้
ขอลองเล่นนะขอลองเล่นนะขอลอง
ไม่ อ่า
ขอดูก่อนเฉย
อืม
ซ่อมซ่อมทุกคนเห็นอันนี้ไหมมันจะเหมือนหน้าตาปกติที่จริงมันมีให้ซ่อมซ่อม
อืม อืม
และก็แอปเปิลเหมือนปอดเลย ของเราก็จะไม่มีเป็นแอปเปิลธรรมดา สีขาวสีขาว
ไหน
อันนี้เหมือนปอดเลยอ่ะอย่ามายุ่งกับของฉันนะเนี่ยเหมือนปอด มีอะไรอีกไหม
ไม่มีนี่เคสโทรศัพท์เอ้า สุ่มโทรศัพท์สุ่มเคสโทรศัพท์วันนี้เราก็จะมาสุ่มกัน
อะไร สูบเคสกันก่อนสูบเคสกันก่อนเผื่อเคสพังไง
อย่าเค้กแข็ง เธอมีเค้กไหมล่ะ
แบนอะ เห็นแล้วอ่ะ มันมีสีอะไรบ้างอะ ดูสิ ไม่มีสีดำ
มันก็มีหลายสีเลยนี่ มาสุ่ม
ทุกคนเคสแบน อยากให้ทายเห็นสีแล้วใช่ไหมก็อยากให้รู้ว่าเป็นเคสอะไร ก็ถอดเล็บออกดีกว่าอืม
มา
ขออยาก
มันยากมากเลยขอขออนุญาตถอดเค้กก่อน มา
โอเค
ต่อไปเราก็จะมาซ่อมโทรศัพท์ ซ่อมกัน
เด็กมาก น่ารัก ไม่จะมีปัญหานี่นะ ถ่ายคนดูด้วยสิ <laughs> ทุกคนดูเคสแบน เคสแบนมาก เคสแบบ
นี่ซ่อม
ยับยุย
นี่นะคะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้อะไรนะ จึกจึกวาง อ่าแล้วไงต่อ
จะซ่อมนะ
แกมันทำต่อไม่ได้ มันแบน มันแบนแต่แต่เลยอะ
แล้วของแกสุ่มเคสโทรศัพท์ล่ะ
ก็น่าจะแบนเหมือนกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โทรศัพท์อะไร ขอลองขอลองขอลองบ้าง
เนี่ยหนูจะไปหาเนี่ย
ขอลองบ้าง เขาได้ยินแล้วปะ โอเค เคสอะเป็นสีนี้ อุ๊ย เห็นแล้ว ให้ตรงไหนก่อน เราก็จะมางัดเคสกันนะทุกคน
ไม่มีแดดเลย
โอเค ตอนไหนจะซ่อมคะ
ก็เก็บซ่อมแล้วไปก็
แล้วเมื่อกี้คืออะไร
ทุบหน้าจอโทรศัพท์
ใช้อะไรซ่อมก่อน
ทุบหน้าจอโทรศัพท์นะคะปังปังเออ ปัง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 
มันไม่ออกเหรอ ขอลองหน่อย ฮะ
ทุบให้มันเล็กขึ้น เอามา ต่อไปก็จะผ่าตัดโน้นนะคะ
ก็มันคือกระดาษ แล้วไงต่อคะ
เดี๋ยวมาหมุน
อย่า มันบังกล้อง
แล้วก็มาหมุนพอ
อันนี้ใช่ไม่ใช่หัวหมุน
อันนี้ที่หมุน
อ๋อเหรอ
ที่หมุนน้องให้มันเข้าไป
หมุนเอาอะไร อ่าหมุนด้านไหน
หมุนหน้านี้เอ้ย
ฮะโทรศัพท์มีน็อต โทรศัพท์มีน็อต โอ้ my god
มัมมัม
เสร็จแล้วมั้ง ไขควง
กิ๊ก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  กิ๊ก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 
ทำไมคุณจะใช้หน้าจอ
แป๊บเดี๋ยว
ไม่ให้ดูแบ่ง
เดี๋ยวชี้
ให้ดูแค่นี้
ต่อไปก็
เขาไม่ใช่สปอนเซอร์ สปอนเซอร์เข้าหน่อยนะ เขาต้องนะ ฉีกขาดอะ ไปไขควง โอเค
ใช้เครื่อง ปัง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 เสร็จแล้ว ทุกคนดูมันลักขโมยหน้าจอโทรศัพท์ฉันไป
ทุกคนโทรศัพท์แตก
อ้าว
เคาะเคาะเคาะให้มันเล็กลง เคาะเคาะเคาะอ่ะล้อเล่นนะทุกคนอันนี้ไม่ได้ทำจริง
ต่อไปก็ข้างหลัง ต่อไปก็ข้างหลังนะคะ
ต่อไปก็ข้างหลัง
อะไร
ยอ
จะถอยไปไกลทำไมอ่ะ
ก็อย่าเอาไปไกลสิ ก็เลยต้องไปไกล ต่อคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย